บ้านถนนใหญ่ หมู่ที่ห้า ตำบลถนนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี มาถิ่นบ้านถนนใหญ่ ต้องมาเที่ยววัดถนนใหญ่ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า ในช่วงสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยการนำของครูบาสิงห์ และผู้คนชาวไทยพวน ที่อาศัยอยู่ในชุมชนวัดบ้านถนนใหญ่ วัดแห่งนี้เป็นวัดโบราณเก่าแก่ มีอายุมากกว่า สองร้อยยี่สิบ ปี เป็นวัดสำคัญที่เป็นเสมือนศูนย์กลางทางจิตใจของชาวไทยพวน ภายในบริเวณวัดมีโบสถ์มหาอุด โบสถ์โบราณที่มีประตูเข้าออกทางเดียว และยังมีภาพเขียนโบราณที่เป็นเรื่องชาดกตอนต่างๆ กับพระพุทธประวัติทั้งสี่ด้าน ส่วนหน้าบันของวิหาร ซึ่งอยู่ติดกับโบสถ์ทำเป็นปูนปั้นรูปมังกรจีนหนึ่งคู่ ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปั้นศิลปะแบบลาว และประดับลายปูนปั้นชาดก ตอนต่างๆไว้ ที่ซุ้มประตูหน้าต่าง วิหาร โบสถ์ และเสาหงส์ บ่งบอกความเป็นมาในอดีต ว่ามีคนจีนเคยเป็นช่างใหญ่ในพื้นที่นี้ เมื่อมาถึงวัดถนนใหญ่ นักท่องเที่ยวมักมากราบไหว้ศาลหลวงยาย ซึ่งที่นี่เป็นศาลกลางบ้านที่คนในชุมชนให้ความเคารพนับถือกันมาก จากนั้นเดินเข้าไปในบ้านไทยพวน เข้าไปในซอยเล็กๆ ตามทางเดินลาดซีเมนต์ จะพบกับสิ่งปลูกสร้าง นั่นคือบ้านเลขที่หนึ่ง บ้านไม้หลังน้อยของชาวไทยพวน มีลักษณะเหมือนบ้านไม้ไทยภาคกลาง เป็นบ้านไม้ทั้งหลังชั้นเดียว ใต้ถุนบ้านสูง ขึ้นบันไดไป จะเป็นชานบ้านกว้างขวาง ห้องครัวจะอยู่ด้านในสุด หลังคาเป็นทรงจั่วมะนิลา เป็นบ้านที่แสดงวิถีชีวิตของหญิงไทยพวนในสมัยโบราณ ต้องมานั่งทอผ้า ถึงจะได้แต่งงานออกเรือนไปสร้างครอบครัวใหม่ ส่วนผู้ชายก็มีหน้าที่ในการสร้างกี่ทอผ้า ผ้าทอมัดหมี่ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นมรดกตกทอดสืบต่อกันมา เมื่อทอผ้าเสร็จ เป็นผืนแล้วก็จะนำมาตัดเสื้อหรือผ้านุ่งใส่ออกไปทำนาและทำงานข้างนอก